แม่ห่างหายไปซะนานวันนี้เรามาลองเล่น rank ใน L บ้างดีกว่านะแม่ไอ้จ้าโอ้โอ้จ้าจ้าจ้า มีใครเอาเลดบ่นอมีคนเอาเลดบ่นอขอยโอ้เชิดชิดชิดโอ้ยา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 เอ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดีโอ้ยแหม ไม่น่าเดินไปเลยไม่น่าเดินไปเลยโอ้โหมาเสียงเพลงอะนะมันไม่ใช่แค่เพลงหรอกนะมันคือชีวิตโอ้ตอนนี้ครับเวลาบุกกันตั้งแต่แรกเลยครับผมโอ้โหเวลหนึ่งครับผมโอ้ยูมิฮิวทันนะผมโอ้เพื่อนปลอดภัยดีครับผมแหมเขาใช้ฮิวไปแล้วครับนาริใช้ฮิวไปแล้วครับผมโอ้โหโอ้โหตอนนี้อากาลิกับลิซานดาโอ้โหกำลังสูสีกันเลยครับโอ้ยโอ้ยอากาลิบุกไปแล้วโอ้โหได้ first blood ไปแล้วโอ้สุดยอดจริงครับตอนนี้วูคองจะได้ไหมวูคองครับต้องหนีแล้วครับตอนนี้เอเรียเอเรียโอ้โหวูคองหนีไม่ทันครับโอ้สุดยอดจริงๆครับโอ้โหตอนนี้เราจะไปสมทบกับบนนะครับผมไปกับวูคองนะครับผมแต่ตอนนี้เลือดผมก็ยังเหลือไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะครับ
Oh no.
โอ้ชิต วีเอโก้นั้นมาครับผมเราจึงจำเป็นต้องกลับบ้านก่อนนะครับผมเพื่อไป reset ครับผมเดี๋ยวตอนนี้จะไป gank บนกันก่อนอย่างแรกเลยนะครับผมตอนนี้เลนล่างเกิดสงครามกันครับเลนล่างเกิดสงครามนะครับผมเกิดสงครามกันครับดูซิว่าเขาจะทำยังไงครับผมเขาจะสมิระสมิระต้องหนีนะครับผมโอ้ตอนนี้สู้ไม่ได้จริงครับตอนนี้ไปสมทบครับโอ้ตอนนี้เขาจะไปสมทบครับเอโคกันไปสมทบเอโคจะไปสมทบไม่รู้จะทันไหมนะครับผมไม่รู้จะทันไหมแต่ตอนนี้มันหนีกันไปหมดแล้วครับตอนนี้เข้าไปแล้วครับเอโคเข้าไปแล้วครับเอโคเข้าไปครับ โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดจริงครับโอ้โหได้ไปหนึ่งศพสองศพหรือเปล่าศพที่สองก็อ๋อไม่ได้ไม่ได้โอ้โหได้ไปแล้วครับผมหนึ่งศพครับผมโอ้โหสุดจริงๆครับตอนนี้ครับเลน่าครับผมโอ้โหวีโก้กับลิซาน่าคิดจะเอาอากาเลียผมแล้วเอโคจะไปสมทบครับคิดว่าไม่น่าจะเกิดสงครามไม่น่าจะเกิดสงครามกันนะครับไม่น่าจะเกิดสงครามนะครับผม ไม่น่าจะเกิดสงครามครับโอ้โหเดี๋ยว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 เอ้ยวีโก้อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นตอนนี้เออเดี๋ยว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 ใจเย็นไพ่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยคิดจะแย่งเต่าข้าเหรอคิดจะแย่งเต่าข้าเหรอบ่ได้เด้อบ่ได้หรอบ่ได้หรอ โอ้โหได้เต่าไปเรียบร้อยครับผมโอ้โหตอนนี้ครับอากาลีครับผมโอ้โหบุกเข้าไปแล้วอ๋อยังครับยังโอ้โหเอาไม่ได้ครับมันมาเยอะไปครับผมเอ้ยโอ้โหตอนนี้ครับผมโอ้โหโดนดึงไปนะครับผมไพ่ดึงไปสมิระดึงกลับครับผมโอ้โหคิดว่าจะไล่ต้นอ๋อยังครับผมตอนนี้ครับผมเลนล่างครับผมไล่ป้อมไปครับตอนนี้ไพ่ครับบุกเข้าไปแล้วครับผมโอ้โหคิดว่าไม่น่ารอดครับผมไม่รอดจริงๆครับเออรอดไปครับโอ้โหเสียดายจริงครับตอนนี้ครับโอ้ยอากาลีครับบุกเข้าไปแล้วครับผมโดน ulti ไปครับผมโอ้โหไม่ทันไหมทันไหมทันไหมโอ้โหอาหนีไปครับแต่ตอนนี้ครับผมเอ็กโคครับรีบไปครับรีบไปครับกำลังรีบไปครับโอ้โหแฟดไปลิซาด้าแต่ไม่โดนครับผมโอ้โหตอนนี้วูคองครับผมโอ้โหบุกไปแล้วครับผมบุกไปแล้วตอนนี้ครับผมโอ้โห ulti ไปครับจะได้ไหมโอ้โหจะได้ไหมเอเลียต้องถอยอย่างเดียวครับตอนนี้เอเลียต้องถอยอย่างเดียวครับผมตอนนี้ครับผมโอ้โหเอเลียครับจะตันไหมจะตันไหมใครจะได้ครับใครจะได้โอ้โหเอเลียแฟดครับโอ้โหไม่มีการฆ่ากันเกิดขึ้นครับตอนนี้และเอโคก็จะไปสมทบเพื่อให้เกิด kill นะครับผมตอนนี้ครับผมเอโคกำลังไปแล้วครับผมต้องบอกให้ลิงถอยก่อนนะครับผมไปครับโอ้โห โอ้โห เอโคก็เป็นคนได้ไปครับโอ้โหสวยงามครับผมสวยงามจริงครับตอนนี้คอยกำลังจะเอาวิพาอย่าเพิ่งมาเด้ออย่าเพิ่งมาเด้อเวโก้อย่าเพิ่งมานะเด้อโอ้โหเอโคก็ได้วิพาไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมตอนนี้ครับผมเอโคไปแล้วครับอ๋อยังยังยังจะเอาไม่เอ่ยจะเอาไม่เอ่ยเอามังกรไหมครับอืมโล่งครับตอนนี้โล่งครับทางสะดวกครับมาฮะทางนี้ครับทางนี้ไปฮะโคไปแล้วครับ โอ้โหได้มังกรไปแล้วครับผมโอ้โหแล้วก็ได้คิวด้วยใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมเอ่ยเฮ้ยได้ได้ได้ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็นตายไปเนาะเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตายไปแล้วเกือบตายไปแล้ว โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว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  เออ โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะเออบวกไปแพ้นะครับผมโอ้โหตอนนี้โอ้โหตายกันหมดเลยตายกันหมดเลยตอนนี้เลนล่างบวกกันแล้วครับผมโอ้โหเขาบวกกันแล้วซามิกาครับซามิกากำลังได้เปรียบครับผมตอนนี้ครับผมซามิกาไล่ฆ่าแล้วครับไล่ฆ่าแล้วครับผมไล่ฆ่าแล้วครับ โอ้โหแฟดไปครับโอ้โหอีเบฟจะได้ไหมเอ่ยจะได้ไหมเอ่ยจะได้ใครเอ้ยไม่ได้เออโดนดึงครับโอ้ไม่ได้ใครครับสักคนเลยตอนนี้ครับผมลิซาด้าอยู่ไหมเอ่ย โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  อุ้ยได้แน่นอนได้แน่นอนจุดนี้เออเดี๋ยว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 ได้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 โอ้โหสวยครับสวยงามครับผมสวยงามจริงครับเอ้ยตอนนี้ไอโอเนียมาไอโอเนียไอโอเนียเดี๋ยวเดี๋ยวถอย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 ก่อนถอยก่อนโอ้โห โอ้โหได้ไปสองคิวสวยงามครับผมและตอนนี้ทีมสีฟ้าก็ได้ไปสิบต่อแปดแล้วครับผมโอ้โหสวยงามจริงครับแต่ก็ยังไม่ห่างกันมากครับผมยังไม่ห่างกันมากโอ้ไม่นะเพื่อนโอ้โหวูคองโดนไปแล้วครับผมโดนลุมไปเมื่อกี้ครับผมเอ้ยซาซาเรียซาซามิระซามิระโอ้โหได้ไปครับผมสวยงามครับผมสวยงามตอนนี้ครับผมโอ้โหตอนนี้ซามิระจะได้คิวที่สองครับโอ้โหได้ไปแล้วครับผมคิวที่สามไหมคิวที่สามไหมคิวที่สามไปครับโอ้โหตอนนี้โอ้โหตอนนี้ครับผมอากาลิจะได้แน่นอนครับนีกาครับนีกาโอ้โหสู้ไม่ไหวแน่นอนโอ้โหยูมิของเราเสียดายจริงครับแต่ตอนนี้เอโคไปแล้วครับเอโคไปแล้วครับเอโคไปแล้วครับตอนนี้ครับเอโคไปแล้วครับ โอ้โหได้แน่นอนครับจุดๆนี้ได้แน่นอนครับโอ้โหได้ไปแล้วครับตอนนี้เอโคเอโคบุกไปแล้วครับผมเอโคบุกไปแล้วเอโคบุกไปแล้วเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฟีดอะไรฟีดอะไรมาฟงฟงมาฟีดมาฟงฟีดไม่ได้ไม่ได้แล้วเออสวยงามครับผมเอโคครับผมได้ไปสอง kill อย่างสวยงามครับตอนนี้ครับผมโอ้โหเอารีพาสบายเลยอ้าวเฮ้ย
Why you fuck me? I fuck you, bloody.
ตอนนี้ครับการเกิดปัญหาครับโอ้โหชิบหายแล้วครับโอ้โหไปไม่ทันโอ้โหพุ่งมาอย่างนั้น อุ้ยโอ้โหต้องถอยก่อนถอยก่อนชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ตอนนี้กลางครับผมโอ้โหกะลิไม่ใช่ทามิระครับผมบุกไปแล้วครับผมโอ้โหโอ้ยเอ้ยเดินเดินมันอยู่ในป่าได้ไงโอ้โหแต่โหไม่หวั่นครับบูคองไม่หวั่นครับผมได้ไปแล้วครับซามิระหนึ่งคิวครับผมโอ้โหบูคองเสียชีวิตแล้วผมตอนนี้ซามิระยังไงต่อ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหตอนนี้ครับผมสุดจริงครับสุดจริงครับโอ้โห ได้ไหมได้ไหมจุดจุดนี้ได้ครับได้ไหมได้ไหม ได้ไหมโอ้โหตอนนี้โอ้สวยงามครับผมเอ็กโคได้ไปสองคิวโอ้ สวยงามจริงครับผมเออโอ้โหซุ่มมันซุ่มครับมันซุ่มเออเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหยูมิเปิดติดไปสวยงามครับผมสวยงามจริงครับตอนนี้ได้แล้วครับโอ้โห kill ที่หนึ่งครับผมแล้ว kill ที่สองครับจะเป็นวีโอโก้อย่างแน่นอนครับผมเป็นวีโอโก้อย่างแน่นอนเฮ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึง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 เอ้ยเดี๋ยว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 เมื่อกี้ครับอยู่ในป่าโดยไม่ทันตั้งตัวแล้วตอนนี้จะเป็นทางกลับเอาคืนนะเออไม่ใช่ไงเออเดี๋ยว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 เฮ้ยใครมาดึงไพ่ไพ่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอยก่อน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 โอ้โหถอยมาเออตอนนี้วัวคองโอ้โหดันสะดวกครับดันสะดวกโอ้โห teleport ไปครับโอ้แต่เป็นไม่เป็นทันการครับโอ้โหไม่เป็นผลแน่นอนนะโอ้โหแต่นี้ครับเสีย teleport ไปฟรีครับโอ้โหเมื่อกี้ดูเดือดกันเชียวครับผมมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวกันเลยทีเดียวนะครับผม
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot, I get off to the thought of
โอ้โหตายชิบหาย โอ้แล้วซามิกาไปเลนล่างพอดีครับผมโอ้โหตอนนี้ครับผมกลายเป็นว่าทีมนู้นบุกสบายแล้วผมโอ้โหสวยงามครับผมซามิกาเปิดตีไปครับผมโอ้โหได้สวยครับหนึ่ง kill ครับผมหนึ่ง kill ครับสอง kill ครับสาม kill สี่ kill โอ้โหโอ้โหสุดจริงๆครับซามิกาคนนี้ครับผมโอ้ได้ไปถึงสี่ kill ครับผมโอ้โหสงสัยต้อง จี จี กันแล้วนะครับผมโอ้ยตอนนี้ครับผมโอ้โหวูคองโดนเวียโก้ล้วงเข้าไปครับผมยังไม่เห็นครับผมเฮ้ยตอนนี้ครับผมพิศากันไปครับโอ้โหตอนนี้เราเจอแพงครับไพ่ครับไพ่มามาเฮ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึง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 เดี๋ยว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 โอ้โหชิบหายเอ้ยชิบหายโอ้โหดู ตอนนี้ครับผมซามิระรู้เป้าหมายครับผมยูมิเปิดตีไปครับผมและตอนนี้อากาลิกำลังสมทบซามิซามิระครับรอซามิระเปิดซามิระเปิดไปแล้วผมโอ้โหเจอได้ kill ไหมโอ้โหซามิระตายคนแรกครับอากิยะได้ kill kill ครับผมโอ้โหทำยังไงครับถอยมาก่อนครับต้องถอยมาก่อนครับตอนนี้ไม่ไหวจริงๆครับผมโอ้โหเสียครับเสียไฟนี้ไปแล้วครับผมโอ้ไม่นะโอ้ไม่ตอนนี้ครับผมโอ้โหตีกลับมาเสมอแล้วนะครับผมใกล้จะตีกลับมาเสมอแล้วตอนนี้ครับผมตอนนี้เลนล่างกำลังจะแตกครับเลนล่างกำลังจะแตกเรากำลังไปช่วยครับเราอยากไปช่วย ekko ครับตอนนี้ครับตีไปครับตีไปครับ ตีไปครับ ตีไปครับโอ้ยไปไหนจะไปไหนไปไหนไปดิมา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 ดิเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหสวยงามครับ ekko โอ้โหตีไปอย่างสวยงามเลยครับผมแล้วก็เป็นที่ว่ารอดมาได้เฮ้ยเดี๋ยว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 ก็มาเอ้ยไม่ได้หรอกเฮ้ยเดี๋ยวตอนอย่าเพิ่ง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 ตอนนี้ครับตอนนี้ครับเออโอ้โหสวยงามครับเอ้ยยาโอ้เราช่วยเขาทันไม่ทันนะครับไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ทันสำหรับบูคองนะครับผมแต่เรายังพอช่วย ช่วยช่วยไหมเออเดี๋ยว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 ไปดีมาดีมาดีมาดีเออสวยงามครับผมโอ้โหตอนนี้ครับผมโอ้โหเอเรียเปิดตีไปครับผมบูคองครับผมช่วยเอเรียอย่างสูสีเปิดตีไปครับผมแต่ไม่น่าจะเป็นผลครับตอนนี้ครับผมบูคองกำลังจะหนีครับผมโอ้โหหนีมาได้อย่างเรียบร้อยหรือเปล่าทำไมไม่กลับเดี๋ยวแป๊บนึงทำไมไม่กลับแป๊บนึงทำไมไม่กลับทำไมไม่กลับ โอ้ ไปครับไปครับโอ้โหเขาคิดว่านั่นโวคองตัวเอ้ยเดี๋ยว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 มันมานะมันมา อุ้ยอุ้ยได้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 แน่นอนได้แน่นอนณจุดจุดนี้ครับผมได้แน่นอนครับผมได้แน่นอนครับ ได้แน่นอนครับผมโอ้โหไพ่จะหนีไปไหนไพ่จะหนีไปไหนอย่าอย่าอย่าไพ่ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วโอ้โหสวยงามครับผมโอ้โหซามิระได้สาม kill เฉยเลยครับผมโอ้โหแล้วผมก็ได้เป็นสอง kill ครับผมเจอกันตอนไหนไม่รู้ผมมัวแต่มองกล้องตัวเองอยู่ ตอนนี้ครับผมโอ้โหกำลังเอาบาลอนครับสามคนครับผมโอ้โหรับรองครับผมได้แน่นอนครับผมได้แน่นอนครับผมสวยงามครับผมโอ้โหได้บาลอนเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วครับผมและตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเราจะต้องจบเกมแล้วนะครับผมเพราะตอนนี้มาจุดไคลแม็กกันแล้วนะครับผมแม่กำลังบุกกลางมาเลยนะกำลังบุกกลางมากันเลยนะตอนนี้ครับเราเจอแพ้หลงฝูงมาครับโอ้โหสวยงามไหมสวยงามไหมเอ้ยสวยงามครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไปดิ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 ไปซีไปซีไปซีเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหสวยงามครับผมพาเลทไปอย่างสวยงามครับผมและหยุดเวลาได้อย่างเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอออย่างหยุดหยุดได้นะหยุดได้นะ หยุดได้นะโอ้โหนาฬิกาทรายแบบซอนย่าไปครับโอ้โหสวยงามครับผมโอ้โหแหมจบแล้วแหละมันจบแล้วมันจบแล้วโอ้โหมันจบแล้วอนาคินค่าคอยอยู่ที่สูงกว่าอะไรอะไรอะไรโอ้โหอะไรมาติอะไรตรงนี้มาติอะไรตรงนี้มาติอะไรตรงนี้ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกโอ้โหจบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้วมันแฟดไปอ่ะโอ้โห จี จี ครับ จี จี ครับโชว์ยศไปหนึ่งทีโอ้โหสวยงามครับผมสวยงาม